มึงก็บ่แต่งนะ เขาจังว่า โอ้ย เราบ่มีเงินมีคำ
บ่แล้ว มันสิบ่มีไผเอาแบบนั้น เอามาเริ่ม มาเริ่ม เริ่มอยู่ไส
กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของลุงใหญ่เนาะ มาพบมาพ้อกันแล้วก็ขอทักทายสบายดีพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอขอบอกขอบใจและขอขอบพระคุณเด้อที่ให้เกียรติติดตามช่องของลุงใหญ่ตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ทางลุงใหญ่ก็ได้ออกมาทางนอกกับลุงจันทร์คือเก่าพี่น้องเนาะ ก็มาหาอีกน้องคนหนึ่งพี่น้องเนาะ เฮาก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงแนมนาม เพราะว่าก็ยังลุงใหญ่ก็มาครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเข้าไปสอบถามและสัมภาษณ์น้องเพิ่นนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปนำกันเลย สบายดีเนาะ โดย เฮาก็ได้มาฮอดน้องเพิ่นแล้ว ที่เฮาก็ยังบ่ฮู้บ่ทราบว่าน้องเพิ่นชื่อหยัง เฮาก็ได้ถามน้องเพิ่นเลย ขออนุญาตเด้อน้องเด้อ
โดย
ชื่อหยังลูก
ชื่อบัวศรี
บัวศรี อายุเท่าใดลูก
อายุ 20
โอ้ ก็คือว่าอายุเพิ่น 20 ปี
โดย
20 ปีเนาะ กะทางทีมงานเฮากะทางลุงใหญ่ก็ได้ฮู้พอคร่าวๆ ว่าน้องเลิกลากับผัวบ่
โดย
โดย เฮาก็อยากถามที่มาเนาะ อยากถามที่มาว่า เพราะหยังจึงว่าเลิกลากัน แล้วก็กับผัวนี่อยู่นำกันจักปีลูก
อยู่ได้ 2 ปี
การแต่งงานนี่ฮ้องขอกันเรียบร้อยบ่
แม่น เรียบร้อย
โอ้ แล้วก็มีลูกมีหยังนำกันบ่
มีลูกชายผู้หนึ่ง
ลูกชายผู้หนึ่ง จักปีแล้วลูกชาย
ลูกชายได้ 8 เดือนปลาย
8 เดือนปลาย
โดย
เดี๋ยวนี้อยู่นำกันหลายปีเติบเนาะ
โดย
บัดนี้เลิกลากันประมาณจักเดือนแล้ว
สิได้ปีหนึ่งแล้ว
สิได้ปีหนึ่งแล้ว โอ้ เดี๋ยว
ตั้งแต่คลอดลูก
โดย แบบว่าตั้งแต่เฮาอยู่นำกันมานี่ เพิ่นก็ได้มาอยู่นำน้องบ่ อยู่บ้านน้องนี่บ่
โดย แม่นอยู่
โดย ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำกัน
บ่ ไปหาเงิน
โอ้ แบบว่าไปหาเงินหยังมาสร้างครอบครัวเนาะ
โดย
บัดนี้แหละมาบ้านบ่จังได้เลิกลากัน หรือว่าเลิกลากันอยู่พุ้นเลย
มาเลิกอยู่พี้ เพิ่นมาส่ง
โอ้
คลอดลูก แล้วก็ไปใหม่
คลอดลูกแล้วก็ไป
โดย
อ๋อ แล้วก็เลิกลากันเลยบัดนี้
โดย
เพิ่นไปได้ประมาณจักเดือนแล้วเพิ่นไปจากน้อง
โอ้ หลายเดือนแล้ว
ติ
แต่คลอดลูกแต่ แล้วเพิ่นก็ไป
โอ้
เห็นหน้าลูกคลอดลูกแล้วเพิ่นก็ว่าไปทำงานหาเงิน
โอ้
ไปเองก็บ่ได้ไป ยากลูก
โอ้ โอ้ คือแบบนี้เนาะ ตอนนั้นน่ะน้อง ท้องเนาะ
โดย
แล้วเพิ่นก็มาส่งน้อง
โดย
มาส่งคลอดลูกอยู่พี้
โดย
แล้วเพิ่นก็กลับไปเฮ็ดงานต่อ
โดย
นอกจากเพิ่นไปนั่นแหละเพิ่นบ่ติดต่อมาเลย
บ่
โอ้
ติดต่อก็บ่ได้ เพิ่นก็บ่
ติดต่อก็บ่ได้ เพิ่นก็บ่เคยติดต่อมาเลย
โดย
และน้องฮู้แนวใดว่าเพิ่นเลิกลากับน้องบัดนี้
เพิ่นได้หลายเดือน 3 เดือน 4 เดือน เพิ่นจั่งได้โทรมาบอกพ่อเพิ่นแม่เพิ่น
โอ้
เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาหาข้อยเลย
โดย คือว่าเพิ่นไปจากน้องไปแล้วเนาะ
โดย
จากน้องไปประมาณ 3-4 เดือน
โดย
แล้วว่าเงียบไปเลยช่วงน่ะ
โดย
มาแล้วแหละเพิ่นได้ติดต่อน้องมา
บ่ เพิ่นติดต่อทาง
โอ้ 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 ขอโทษพี่น้อง แบบว่าเพิ่นติดต่อทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นมา
โดย
และให้พ่อแม่เพิ่นมาบอกน้องว่า
เพิ่นอยากปะมาเสียเงินให้
โอ้
เพิ่นบ่มักบ่ฮัก เพิ่นบอกพ่อบอกแม่เพิ่น
โอ้
แล้วพ่อแม่เพิ่นก็มาเสียให้
โดย โดย คือ
โดย สบายดีลุงใหญ่
แบบนี้เนาะ โดย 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 สบายดี
สบายดีสาว
โดย โดย โดย
น้อยนำเนาะ
เฮาก็ได้เข้ามาทักทายกับน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อย
โดย
ลุงจันทร์สอบถามไปเลย เพราะว่าลุงใหญ่สิพักเมี้ยนที่ลุงใหญ่ได้ถามน้องไปฮอด
โดย
หม่องนั่นแหละ แต่ว่าให้ลุงจันทร์
ถามชื่อ
โดย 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 โดย
ชื่อบัวสี
บัวสี โดย อายุจักปีอะลูก
อายุ 20
20 ปี
โดย
โอ้ 20 ปีพอดี
โดย
ว้า กำลังสวยเลยเนาะ เป็นยังไง มีครอบครัวแล้วบ่ลูก
เคยมีแล้ว
โอ้ เคยมีแล้ว
โดย
โอ้ ตอนนี้ได้จ้ะ
ตอนนี้บ่มี ตอนนี้ฮ้าง
เลิกลา เลิกลากันไป
มีลูกมีเต้านำบ่ลูก
มีลูกชายผู้หนึ่ง
ผู้ชายผู้หนึ่ง
โดย
โอ้ ได้จักปีอะลูก
ลูกได้ 8 เดือนปลาย
8 เดือนปลายพี่น้องเนาะ
โดย โดย พี่น้องเนาะ
แต่ช่วงนี้เฮาก็ให้ลุงจันทร์สัมภาษณ์ไปก่อนเนาะ เพราะว่าเฮาก็ฮู้แล้ว
เป็นยังไงคือเลิกกับแฟนลูกอะ
เลิก เพิ่นว่าเพิ่นไปหาเงินอยู่ไทย แล้วเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาเลย
โอ้ บ่ติดต่อ เจ้าคือฮู้ว่าเพิ่นเลิกกัน
เพิ่นโทรมาบอกแม่บอกพ่อเพิ่น โอ้ หลายเดือน
โดย โดย โทรมาบอกพ่อบอกแม่ว่าเลิกลากับเจ้า เพิ่นมาเสียค่าดองแล้วบ่
เพิ่นมาเสียให้แล้ว
โดยแสดงว่าขาดกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดย ขาด
โดยทางผู้ใหญ่เพิ่นได้รับรู้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
นำแม่ย่า
โอ้ นำแม่ย่า
โดย
เออ ลูกเดี๋ยวนี้ยังบ่ได้อยู่นำเจ้าบ่
บ่
โอ้
ลูกได้
เจ้าคือเอาไปไว้นำเพิ่นพุ้น เอาไปตอนใด
บ่มีเงินเลี้ยงเด้ เพิ่นก็บ่ให้เอามา ย้านบ่กุ้ม
โอ้
ทางเพิ่นก็มีกว่าทางข้อยแน่
โอ้
โดย โดย โดย
ฮับเลี้ยง
โดย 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 เอา เจ้าก็บ่ได้เอาลูกเนาะ โดย แปลว่าเพิ่นเอาลูกไป
โดย
โอ้ ความรู้สึกเฮาแนวใด บ่คิดฮอดลูกบ่
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่เนาะ
โดย
คือเพิ่นมาเอาแนวนั้นวะ
เอ้า ทางข้อยเองก็บ่มีเงินเลี้ยง อยากเลี้ยงก็ย้านบ่กุ้มลูก
โอ้
ก็เลยให้เพิ่นมาเลี้ยง เพิ่นก็ขอเลี้ยงแน่ ทางเพิ่นก็มีกว่า
โอ้ ความหมายก็คือว่า
แม่น
หัวอกของแม่นี่อยากให้ลูกสบายเนาะ
โดย
ถึงเฮาสิฮักลูกส่ำใด เฮาก็ต้องตัดสินใจแบบนั้นเนาะ
โดย
เพราะว่าอยากให้ลูกใหญ่ขึ้นมาและมีอนาคตเนาะ ถ้าอยู่นำเฮาก็คือว่าสิทุกข์ๆ ยากๆ เนาะ โอ้ ต้องเห็นใจเพิ่นพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าเพิ่นน่ะใจร้ายใจดำเด้ บ่อยากเลี้ยงลูก
โดย โดย
เพราะว่าน้องตัดสินใจว่าอยากให้ลูกเพิ่นเกิดมานี่ก็คือว่าอยากให้ลูกเพิ่นมีอนาคตที่ดีเนาะ
แม่น
เพราะว่าอยู่กับปู่กับย่าเพิ่นก็เพิ่นฐานะดีกว่าเฮา
โดย
โดยพี่น้อง บ่แม่นว่าน้องเพิ่นบ่คิดฮอดได้ ช่วงนั้นเพิ่น น้องเอาลูกไปให้เพิ่นหรือว่าเพิ่นมาเอา
เพิ่นมาเอา
โอ้ เพิ่นมาเอาเลย
พี่น้องเอ้ย
โดย เพิ่นมาเอานี่ น้องรู้สึกได้ตอนเอาลูกไป
โอ้ ก็คิดฮอดลูกก็บ่อยากให้นั่นแหละ แต่มันจำเป็น
โอ้ น้องก็เลยว่าตัดสินใจว่าถ้าไปอยู่พุ้นก็คือสิมีอนาคตกว่าอยู่นำเฮา
แม่น
โดยพี่น้อง โอ้ย เห็นใจเนาะ หัวใจ
โดย
หัวอกของคนเป็นแม่ก็คือว่าถึงสิเฮาฮักส่ำใดแพงส่ำใด เฮาก็ต้องเลือกในสิ่งที่ดีให้ลูกเนาะ
แม่น
โดย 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 พี่น้อง
ถือว่าความคิดที่สร้างสรรค์ก็ดีเนาะ
โดย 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 โดย
เพราะว่าต้องอยากให้ลูกได้ดีว่าซั่นซะเนาะ
โดย
เพราะว่าถ้าเราเอาไว้เลี้ยงเนาะ ก็เงินทองก็บ่มีคือจังว่านั่นเนาะ
โดย โดย ครอบครัวเพิ่นก็ทุกข์ยาก
แม่น โดย ครอบครัวของน้องบัวศรีก็บ่ค่อยสิมีหยังเนาะ น้องบัวศรีเนาะ
โดย
โดย
แต่ช่วงนี้ก็น้องได้ไปเยี่ยมลูกหรือบ่
ไปอยู่เดือนหนึ่งไปเทื่อหนึ่งสองเทื่อ
โดย
มีเงินซื้อนมไปให้ลูกจั่งได้ไป
โดย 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 โดย
ก็คงสิเป็นตาชั่งในตอนนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าได้ 8 เดือนเนาะ
โดย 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 เฮาก็สิเข้ามาทางการแบบว่าฐานะของน้องเนาะ
โดย
ถามการอยู่การกินของน้อง
โดย
ครอบครัวของน้องแบบว่ามีพอเพียงหรือว่ามีขาดตกบกพร่องหยังขาดหยังแน่ หรือว่าน้องจะว่าบ่เอาลูกไว้
ก็หลายอย่างนั่นแหละ ข้าวน้ำก็บ่มีกิน แม่นหยังก็บ่มี มันก็ลำบาก
โอ้
ข้าวน้ำก็บ่มีเพิ่นเนาะ
ข้าวน้ำก็นาบ่ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดอยู่ แต่ว่ามันได้น้อย ได้แต่ 40-50 สอบมันก็บ่พอ
โอ้
เพื่อฮอดยามลงนาก็ต้องขายซื้อน้ำหมอกน้ำมันแน่
โดย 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 มันบ่กุ้มเนาะ
โดย
โดย ถือว่าเอาลูกมาเลี้ยงนี่ก็ ช่วงนั้นน่ะลูกยังน้อยบ่ที่เอาเมือ
น้อย 3 เดือน
โอ้ 3 เดือน เดี๋ยวนี้ก็ 8 เดือนเนาะ
โดย
5 เดือน
โดย เอาเมือ 5 เดือนแล้ว
โดย
โดย พี่น้อง เอาเมือตอนนั้นก็คือสิเพิ่นสิให้กินนมป่องนมหยังไปเนี่ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีเงินเนาะ นมป่องนมหยัง ถ้าอยู่นำน้องนี่คือสิกินนมน้องหรือว่ากินนมป่อง
กินนมน้อง
อ๋อ แต่ว่าเฮาก็ เฮา
20 ปี
โดย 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 นี่คือชีวิตของแม่ฮ้างเนาะ คือว่า โดย แม่ฮ้าง แม่ฮ้างน้อย แม่ฮ้างยังน้อย พี่น้องเนาะ
ใหญ่
เพราะว่าการฮ้างของเพิ่นนี่บ่แม่นว่าเพิ่นอยากฮ้างเด้พี่น้อง
โดย
เพราะว่าบ่แม่นว่าเพิ่นถิ่มผัว หรือว่าเพิ่นหลายใจ หรือว่าเพิ่นหยัง บ่แม่นจั่งซั้นเด้พี่น้อง ต้องเข้าใจดีว่าผัวเพิ่น บอกน้องว่าสิไปหาเงินเนาะ
แม่น
มาสร้างสาครอบครัว โอ้ น้องก็ไปนำกันตอนนั้นเนาะ
แต่แรกไปนำกัน
โดย ตอนแรกไปนำกันพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นน้องนี่มีท้องเนาะ
โดย
แล้วก็ผัวเพิ่นก็มาส่งลุงจันทร์
โอ้
มาส่งไว้อยู่บ้าน ตอนนั้นน้องใกล้สิคลอดแล้ว
โดย
มาคลอดอยู่บ้านเฮา
มาคลอดอยู่บ้าน เดี๋ยวผัวน่ะกลับไปหาเงินคือเก่า
โดย
กลับไปเพราะว่าสิหาเงินส่งมาให้น้องคลอดลูก
แม่น
โดย โดย
โดย พอไปได้ปุ๊บ มิดสม้อยเลย
โดย
บ่ติดต่อน้องเลย
โดย
โดยพี่น้อง บ่แม่นว่าน้องนี่อยากเลิกอยากลาเนาะ
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น ทางผัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ทางผัวเพิ่นแบบไปแล้วก็บ่ติดต่อน้องมาเลย
โดย
พอดีน้องคลอดปุ๊บ นั่นประมาณ 4-5 เดือนนี่ยังบ่โทรมาเนาะ ยังบ่ติดต่อน้องมาเลย เพราะว่าเงินก็บ่ได้สนใจว่าน้องสิอยู่แนวใดกินจั่งใดเนาะ
โดย
โดยบาดนี่แหละ พอปุ๊บมาอีก 4 เดือน 5 เดือนเนาะ
โดย
พ่อแม่เพิ่นมาเลยบาดนี้
แม่น
โอ้
มาบอกน้องว่า
มาเสียให้
มาเสีย
โอ้ มาเสีย
เว้าเรื่องเลิกลา
โดย โดย โดย
โอ้ย แนวนี้เนาะ
แล้วกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะน้องบัวศรี
ตอนน้องฮู้ตอนนั้นน่ะ น้องเสียใจแฮงบ่
เสียใจ
ของแบบว่าเฮาอยู่บ้านนี่เฮาก็ทุกข์ยากแล้วก็ตั้งตารอเนาะ
แม่น ตั้งใจรออยู่ทางบ้าน
ตั้งใจรอแบบว่าอยู่กับลูกกับเต้าเนาะ
โดย
พอว่ามาฮู้เนี่ยนั่นก็ความรู้สึกเนาะ โอ้ เห็นใจน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะ
ความตั้งจิตตั้งใจของเพิ่นก็คือสูญเสียไปเบิดเนาะ
โดย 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 ซ้ำมานำบัดสูญเสียลูกไปอีก
แม่น
การสูญเสียลูกเพิ่นครั้งนี้บ่แม่นว่าเพิ่นจะปะอยากถิ่มลูกเพิ่นได้ลุงจันทร์
โดย บ่แม่น
คือว่าครอบครัวเพิ่นนี่ทุกข์ยาก
บ่สมบูรณ์
บ่สมบูรณ์ ขาดเขิน
โดย
โดย
และก็ความรู้สึกของเพิ่นนี่ก็คือว่าอยากให้ลูกนี่ใหญ่ขึ้นมาและมีอนาคตที่ดีเนาะ
โดย
โดย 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 โอ้ เห็นใจเพิ่นอีก นี่ก็คือชีวิตของน้องเพิ่นเนาะ
โดย
โดย โดย โดย FC ของเฮาก็สิได้ฮู้ได้ทราบนำกันเนาะ การที่ว่าเป็นหยังจั่งว่าแม่ฮ้างหลายคน
โดย
และ FC หลายคนก็ได้ทักมา หรือว่าได้คอมเมนต์มาเลยลุงจันทร์ว่า
โดย
ลุงใหญ่เอ้ย ทางบ้านลุงใหญ่คือหยังคือแม่ฮ้างหลายแท้ ว่าซั่น
ตามจริงก็บ่แม่นเป็นนำฝ่ายหญิงเนาะ
โดย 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 ที่จริงย้อนหยังพี่น้อง ย้อนว่ามันเกิดมาจากหยัง เกิดมาจากความทุกข์ยากนี่เองเนาะ
แม่น จากความทุกข์ยาก
โดย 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 เพราะว่าฝ่ายชายเพิ่นก็อยากมีแน่เนาะน้องเนาะ
โดย พอได้ไปแล้วก็ไปเลย
โดย ไปก็ไปเลย เพราะว่า
โดย
สมมุติว่าเพิ่นเห็นหน้าตาน้องนี่ คือว่าสิอยู่นำกันได้ ฮักแพงเนาะ ตอนแรกๆ เนาะ
โดย
บ่พอมาอยู่แล้วครอบครัวน้องนี่ก็ขาดกันเขิน เพิ่นก็เลยไปคือว่านี่แหละพี่น้องเนาะ
โดย
เฮาก็เห็นใจน้องเพิ่นอยู่เนาะ เห็นใจน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เพราะว่าการที่ว่าเพิ่นเลิกเพิ่นลากันนี้ เฮาก็ได้ฮู้ได้ทราบ
โดย
นำกันแหละ
แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ได้เปิดเผยความจริงกับบาง FC บางคนบางท่านเข้ามาชม เพราะว่าก็แม่นแล้ว เพราะว่าน้องเว้าเพียงข้างเดียวเนาะ อันนี้เฮาก็ได้สืบฮู้ข่าวมาพอคร่าวๆแล้วเนาะลุงจันทร์เนาะ
โดย
ก็บ่แม่นว่าเฮาสิมาบอกน้องเว้าแนวนั้นแนวนี้ มาปรึกษาแต่น้องฝ่ายเดียว มันก็บ่แม่นพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เพราะว่าทางทีมงานเฮาก็ได้เข้ามา เฮาก็ได้สืบได้ทราบไปแล้วว่าน้องเพิ่นการปะผัวหรือว่าฮ้างกับผัวนี่ในกรณีใดเนาะ
โดย
เฮาก็ได้ฮู้ บ่แม่นว่าสิได้มาเว้าได้เว้าเอาหั้นนะลุงจันทร์ เฮาก็ได้ฮู้ได้ทราบไปแล้ว ทางเฒ่าแก่ในโฮมทางบ้านเฮาเพิ่นก็แบบว่ามีการหย่าฮ้างกันเรียบร้อยเนาะน้องเนาะ
โดย โดย
แบบว่าการเสียการหยังก็ทางฝ่ายชายเพิ่นมาเสียให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ นั่นกะการจำเป็นก็คือว่าครอบครัวน้องนี่ทุกข์ยากพี่น้องเนาะ เฮ็ดนาก็นาน้อย
โดย
แล้วก็บ่กุ้มอยู่กุ้มกิน แล้วก็ผัวเพิ่นก็ได้ออกจากบ้านไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แต่ว่าเพิ่นก็บ่มา
โดย
ซ้ำมานำมาได้รับข่าวร้ายก็คือว่าผัวอยากหย่าเนาะ
โดย
โดย โดย
มีแฟนใหม่เนาะ เป็นจั่งใดล่ะ จิตใจคิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
แต่แรกๆก็คิดฮอดเพิ่นอยู่
โดย เพราะว่าเฮาบ่ได้ผิดหยังกันเนาะ
โดย
คิดฮอดก็เฮิงเติบบ่ได้สิวายเนาะ
โดย
โอ้ เพิ่นสิไห้กับหม่องครับผม
ก็ไห้อยู่
ไห้อยู่บ่
ก็มันก็เรื่องธรรมดาเนาะ เพราะว่าเฮายังฮักยังแพงกันอยู่เด้ เฮาบ่ได้แบบว่านั่น เฮาก็สมมุติว่าเพิ่นไปอันนั้นเพิ่น เฮาก็รอเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
บ่เนาะ ตอนที่เพิ่นเลิกกับเจ้านั่นนะ เจ้าคลอดลูกแล้วบ่
คลอดแล้ว
โอ้ คลอดแล้ว
ได้เดือนหนึ่ง
โอ้ โดย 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 โดย
แม่น
โอ้ ทำงานก็เลยบอกมาทางพ่อทางแม่เพิ่นว่ามีแฟนใหม่ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ครับ ตอนนี้ก็จิตใจน้องบัวศรีก็ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว โดย
อ๋อ เป็นจั่งใดทางผู้บ่าวมีบ่
บ่มี
บ่มี
โดย
ยังบ่มีหนุ่มคนใดมาปั้นหัวใจอยู่
บ่
หรือว่าบ่อยากมี
อยากมีแต่ว่ามันบ่มี
โอ้ ตอนนี้ก็เปิดหัวใจแล้ว
โดย
อ๋อ
ก็น้องเลิกลากันมาก็ได้หลายเดือนเติบแล้วเนาะ
แม่น
ก็คือสิทับใจได้แล้ว
แม่น
ก็อยากมีแบบว่าผู้เข้ามาฮักษาแผ่ใจนำแน่เนาะ
โดย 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 ก็เป็นกำลังใจให้น้องเด้อล่ะเด้อ
เออ เป็นกำลังใจสู้ๆต่อไป
ขอให้มี
บางทีเฮา
คนที่ดีๆมาเข้ามาหาเจ้าเนาะ
โดย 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 บางทีอาจจะมีคนดีๆเข้ามาก็มีเนาะ
แม่น
ว่าเฮาก็ต้องมีแหละที่ว่าคนฮักเฮาเนาะ
โดย
เฮาก็ให้กำลังใจน้อง
โดย
สู้ๆต่อไป
สู้ต่อไป
เนาะ
ก็มีน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ให้น้องบัวศรีเนาะ
โดย เอาไว้ โดย โดย โดย
ซื้อว่าเติมเงินหรือว่าสิเอาไว้ไปหาลูกก็ได้ลูกหล่ะ โดย สบายดี
เฮากะทางลุงใหญ่ก็มีน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ คือกันเนาะ เพราะว่าเฮากะให้กำลังใจน้องหั้นนะ ลุงจันทร์ โดย ถึงเฮาสิให้มีน้อยๆ แต่ว่าเฮาให้ด้วยน้ำใจเนาะ
แม่น
เฮากะเป็นกำลังใจให้น้อง
โดย
โดย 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 สู้ๆ เด้อน้องเด้อ เฮาก็ได้โอ้ลมกับน้องไปเหิงเติบแล้วเนาะลุงจันทร์เนาะ
โดย ก็นานพอสมควร โดย ก็ฮู้เรื่องฮู้ราวกันเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
โดย โดย เนาะ ก็คือสิฮู้ไปพร้อมกันแหละเนาะ
โดย
เฮาก็ขอขอมกขอบใจน้องเนาะ
โดย
และก็ให้น้องสู้ๆ เด้อน้องเด้อ โดย และก็อาจจะมีแบบว่าผู้ฮักเฮาจริง เฮาก็จะสู้ต่อไปนะ โดย ก็สบายดีเนาะ
สบายดี
โดย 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 เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้โอ้ลมกับน้องเพิ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือสิได้ฮู้ได้ทราบเกี่ยวกับชีวิตของแม่ฮ้างน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็คือสิฮู้นำกันแหละ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาแบบว่าตกแต่งเอาในนั้นในนี่ เฮามาแบบว่าเฮาก็ได้ฮู้พอคร่าวๆ ครอบครัวน้อง หรือว่าเลิกกับผัวด้วยเหตุผลใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็คือสิได้ฮู้ไปพร้อมๆ กันแหละ สุดท้ายนี้ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลาย พี่น้องก็ขอขอบอกขอบใจเนาะ ที่ให้เกียรติติดตามช่องลุงใหญ่ แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงใหญ่แน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ไปหาคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้องได้ฮับเบิ่งฮับชมกันเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยชัยให้พรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของลุงใหญ่ทุกครอบครัวและทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ พบแต่สิ่งดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พระคุ้มครองครอบครัว FC ของลุงใหญ่เบิดทุกครอบครัวให้อยู่ดีมีแฮงและมีความสุขหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เจริญเจริญพี่น้อง กล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง